สวัสดีค่ะ สินำแม่หน่อยไปไสนี่
หาแนวกินครับ
หาแนวกิน แม่หน่อยมาทักพี่น้องเบิ่งหัน นำทายแม่หน่อยก่อนนะ นั่น แม่อุ๋งอิ๋งเพิ่นว่า แม่หน่อยมาหาแนวกิน ได้ข้าวปุ้นจี่
ปลาระเบิด
ข้าวปุ้น อุ้ย ข้าวโพดเป็นตาแซ่บเนาะ ข้าวโพดเป็นตาแซ่บ เขาขายอยู่หม่องใดข้าวปุ้นจี่ พี่สันหาอยากเห็น เขาขายอยู่หม่องใดข้าวปุ้นจี่ เอา ย่างก่อน สิได้หยังกินเนี่ย ได้หยังกิน
โอ้ย กินตำบักหุ่งกันดิ
แซ่บบ่แม่หน่อย ข้าวปุ้นจี่แซ่บบ่จ้า บ่ได้กินโดนแล้วเนี่ย เคยกิน แม่หน่อยบ่เคยกินบ่
บ่จ้ะ
อุ้ย ทางนี้บ้านอยู่เสาธงใหญ่ อยู่ตะการน่ะ อันพวกแม่เพิ่นจะบีบข้าวปุ้น สมัยเป็นเด็กน้อยนี่ต้องขวด ขวดอีหยังก่อ ก้นครกน่ะนะ เขาตำเอาได้ตะกี้น่ะแม่น
มันเบิดแล้ว
เดี๋ยว หาหยัง ไปหาหยัง หาหยัง ได้หยังกิน ไปกินต้มปลา ไปกินต้มปลา
ต้มปลาแซ่บ
เอากินไปแล้วบ่ บ่ทันอิ่ม
เรียบร้อยจ้ะ
เรียบร้อยเบิดแล้วบ่
หมดแล้ว ต้มปลาแซ่บแฮง
ขอบคุณค่ะ ซื้อมาจากไอ้ครัวลูกชายของคุณพ่อพงศักดิ์ จันทรุขา ครัวพัสดา เนี่ยบ้านเพิ่นอยู่ใกล้ๆเนี่ย อยู่ตรงข้างปั๊มน้ำมันน่ะ ได้หยังน้อบัดตานี้ ได้หยังน้อกินแม่หน่อย เฮาถ่ายแม่ซุปตาร์พี่น้อง แซงพี่แองจี้แล้ว กินบ่นี่ กินเป็นบ่เนี่ย กินเป็นบ่นกกระทานี่ แม่หน่อยสิซื้อนกกระทา กินเป็นอยู่บ่ นกกระทา นกกระทา แซ่บคือหยังนี่ เพราะว่าอันไก่น้อยบอกว่าจะแซ่บ แซ่บกว่าไก่น้อยอีก ไก่ นกกระทา นกกระทา นกกระทาปิ้ง ทอดเด้เนาะ ทอดหรือปิ้ง เพลงหยังนี่ว่าแบบ เพลงหยังนี่ อีหลาฮ้องเพลงหยัง นำแม่หน่อยไปเบิ่งเพิ่นสิซื้อหยังกินเพิ่นมาทักนะคะเพิ่นหันนี่มาเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นมาซอยถ่ายคลิปซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ย บอกว่าไปรอเด้อแม่หน่อยตอนเอาต้มปลาไปให้เพิ่นไปรอเด้อสิถ่ายคลิป <laughs> ไปแล้ว ได้หยังเนาะได้ลูกชิ้นหนึ่ง ลูกชิ้นหนึ่งลูกชิ้นหนึ่ง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ก็ถือว่า แนวเกิดพอท่านเราเพลงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรซ้อมอีก สัก3 วันก็ได้ธรรมดาเนาะนะครับเดี๋ยวให้ทำใจจังหวัดหนึ่งสักก่อน
ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นปลาแซ่บอยู่เด้
เอาเพลงอะไรต่อลูก
ลูกชิ้นปลา
เพลงนี้เหรอ
ข้างในกำลัง check sound พี่น้องค่ะมือกล้องเพิ่นเขาไปถ่ายอีหลาอยู่ค่ะ
เดี๋ยวขันจะสั่นห้องแจกสักก่อน
สาวน้ำยืนมาอัพคลิป
เปิดไฟก่อนอาจารย์
พอดีเจอแม่หน่อยก็เลยถ่ายแม่หน่อยนี่แล้วบัดตานี้เนาะ
ขณะที่
คนหลายหลายพี่น้อง
หันใจจังหวัดหนึ่งสักก่อน วันหนึ่งวันที่ตาม
คนหลายค่ะ
เจ็ดหน่อยเนาะเปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับมองไปด้านหลังนะครับกับเครื่องดื่มโสมโอที
บัตร 100 บ่หรือเท่าใดเนาะสาวน้ำยืนบ่ทันได้ย่างไปทางหน้า ทางหน้าประตูทางเข้าอยู่
ท่านได้เตรียมไปทางนั้นเอา
แต่ว่าคนหลายคนหลาย
พอเตรียมกับท่านนี้แล้วเนาะนะครับเอาขอสักหนึ่งเพลงอาจารย์ท่านบรุษเข้า
คนเยอะมาก ถ่ายนำเนเด้อจ้ะ <laughs> ถ่ายนำเนเด้อจ้าว่าซั่น <laughs> ถ่ายแม่ซุปตานี่แหละเนาะ
มาอาจารย์มา
จ้ะ
ขอเวลาแป๊บหนึ่ง
แม่หน่อยมักหยอกน้อง
สบายเราไม่ได้เขียนยากอาจารย์เพียงตัวนี้แล้วเนาะ
ฮะ
ถ่ายรูปส่งให้กันแล้วเลยว่า
<laughs> พี่แองจี้มีน้องเหรอคะ <laughs> บ่มีดอกเป็นแบนหนึ่ง
ใช่ไหม ก็แน่นอน
เดี๋ยวจะมีแต่คนถาม
บ่ บ่แม่นบ่แม่นบ่มีเด้ซ้ำนี่บ่ถือว่ามีเด้
ยุคเทคโนโลยีเนาะ
หนูขะแมว
ลองพี่น้องเบิ่งบ่
หนูขะแมว
ไป
พูดผู้บอกให้น้องหัวหัวให้มากเลยไม่ใช่แม่
โอเคอยู่หุ่นดีอยู่จ้าหุ่นดีอยู่
เจ้าเห็นอย่างเห็นเส้นสาวสวย
เห็นแล้วหุ่นดีอยู่ หุ่นดีหุ่นดี
ตามมา
ตามมาตามมาแม่หน่อยว่า <laughs> แม่หน่อยบ่พามาม่วนหน้าฮ้านบ่
ทำไมไม่
แม่หน่อยมาเบิ่งอีหลาอยู่บ่จ้าม่วนหน้าฮ้าน
เจ้าอยู่พูดเจ้าปีแล้วเหรอ เจ้าปีแล้ว
อาหารที่เราต้องการ
ซาลาเปา บักทัน ท่านก็หน่วยใหญ่แถบบักทันหยังก็เอิ้น โอ้บักทันนมสดอ๋อ
เท่าไหร่คะ30จ้ะ
อันแบบนี้บ่เปรี้ยวเนาะ
บ่เปรี้ยว
แบบหวานๆน่ะ บักทันนมสด อ้าวส่งแม่หน่อยซ้ำนี่ก่อนขอบคุณได้หลายด้วยจ้ะแม่หน่อยขอบคุณค่ะเอาแซ่บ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 จ้าขอบคุณค่ะพี่แองจี้ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยแล้ว เสียงนี่เสียงจังไรจะตอบกับเพื่อนแดดแดดแดด
คนหลายค่ะพี่น้องคะ พอดีบางหันเห็นแม่หน่อยเพิ่น
ขอบคุณทุกแรงใจครับขอบคุณท่านขอบคุณ
มาเลาะหาแนวกินนะคะ
ใหญ่
เพิ่นว่าป้าๆว่าซั่นเนาะมาเลาะให้สาวน้ำยืนถ่ายคลิปซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
สีเมืองใหม่ อุบล ราชธานี
คุยเล่นกับแม่หน่อยว่าออกไปย่างข้างนอกแหน่เด้อพ่อได้ถ่ายคลิปแน่ว่าซั่น <laughs>
ขอบคุณพี่น้องท่านตอนใหญ่เด้อขอบคุณท่าน
แม่หน่อยเพิ่นมาเลาะหาแนวกินเนาะ
พระครูอาจารย์ดรอาจารย์
กับพี่แองจี
นะครับออกจากท่าน
้
อาจารย์บริการสาธารณสุขสาธุแห่งนี้
เพิ่นก็กินข้าวแล้วล่ะก็มาหาอย่างอื่นนำ
ให้สถานที่แห่งนี้ครับโรงเรียนดอนใหญ่บูรพา
คนหลายค่ะพี่น้องคนหลายคนหลายจ้า
โรงเรียนนี้ทำการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงถือว่าเป็นเทือแรก
คนเยอะ พูนประตูทางเข้าอยู่อีกหม้องหนึ่งหม้องนี้หม้องเพิ่นขายอาหาร
ของโรงเรียนโรงเรียนส่วนทาง อำเภอศรีเมืองใหม่ถือว่าโรงเรียน
เดี๋ยวสิพาย่างไปหม้องประตูทางเข้านำ
นะครับท่านพิบูลมังสาหาร
คนหลายพี่น้องเฮา ทางศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีบ้านดอนใหญ่นะคะ
อำเภอใกล้เคียงเอาเปิดไฟสักครู่หนึ่งเห็นหน้าเห็นตาพี่น้องแน่
อยู่ทางบ้านดอนใหญ่
ขอบคุณนะคุณเปิด
คนเยอะ
ของ
คน
มีเจ้ากินที่อย่างผู้ดีแท้
หลายคนหลายไปเบิ่งหลับตาประตูทางเข้า
กินของกระเปิงกลับไปไหนสิมาอ้วนไปกินคนมันดอกว่า
พูนพี่น้องคนทั้งนั้นก็
เนาะ จังผู้ดีผู้งามเอาเปิดไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วมองกลับหลังนะครับหนุ่มหล่อสาวสวยดีมีเสน่ห์นะจ๊ะนะครับกับเครื่องดื่มโสมโอทีดีพวกมีซิงค์และเอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสม
เอาบุญเอาบุญพี่น้องเลยคนหลายคนหลาย <laughs> คนหลายคนหลาย
ใช่ไหมโอ้ดันลงห้างเบิดเลยไม่พอตาย แต่ว่าจะไหนนอกเงินเนาะเพื่อนลงห้างเป็นลงห้างเนาะ โอ้เอาจังจะขึ้นตอนพ่อเช็คเช้าเอา
เดี๋ยวจะพามาเบิ่งทาง หน้าประตูทางเข้าค่ะ
เปิดงานนะพ่อเนาะ พ่อเปิดงานแล้วก็จังให้อีหลาเนาะ
หน้าประตูทางเข้าอยู่ทางนี้
ครับผม เพราะตอนนี้นักดนตรีลงไปดื่มน้ำปัสสาวะเรียบร้อยแล้ว ผมจะไปขึ้นงานเพื่อนึงเอาเปิดไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วมองไปด้านหลังนะจ๊ะอายุ 18 ปีขึ้นไปเดินไปที่บูธงานของเราเต้นป้ายสีแดงๆนะครับร่มสีแดงๆผสมน้ำเหลืองที่เขียนว่าโสมโอทีแจกฟรีคนละ 1ขวดครับ
หน้าประตูทางเข้านะคะ
ห มดเลยจำนวนจำกัดนะครับพี่น้องนั่งอยู่นี่ลุกไปนะครับต่อแถวกันเลยนะครับไปรับเครื่องดื่มโสมโอทีเจ้าขวด
มื้อนี้บัต รราคาเท่าไหร่เอ่ยมาดูบัตรก่อน
ไปเลยอายุ 18 ปีต่ำกว่า 18 ปีเราไม่แจกนะจ๊ะต่ำกว่า 18 ปีเราไม่แจกเพราะว่าเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง
มื้อนี้บัตรราคา 100 บาทค่ะ
ที่มุมสีแดงๆเด้อพี่น้องเด้อด้านหลังตรงที่เขียน
บัตร100 เดียวค่ะพี่น้อง
นะครับอายุ 18 ปีขึ้นไปแล้ว
ถือกว่ามื้อคืนอีก
แต่ตั้งกว่า 18 นั่งก็ตอบแปดไป
มื้อคืนอยู่โพธิ์ศรีสุวรรณ
ให้ก็ได้เพราะว่าเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง
คนหลายหลายค่ะ <laughs> มื้อนี้บัตรราคา100บาทที่ศรีเมืองใหม่
ตับแต่เพียงลองดื่มมันจะรู้สึกในรสชาติปกติอะไรไปที่เกิดเต็มที่กระเป๋า
สิหลายคือกันล่ะแนมเบิ่งแล้วพี่น้องค่ะ ตอนนี้2 ทุ่มกว่าๆ
กินแล้วคือจัง แสบแต่กินแล้วไม่แห้ง
เพิ่ง check sound ไปเบิ่งหันนะคะอีหลา
แต่พี่น้องเพื่อม่วงก็ปากก็
check sound ผ่านไปเบิ่งหัน
เพราะเรามีซิงค์และแอลคาร์ทีนนะครับวิตามินบี
2 ทุ่มกว่าๆคนก็เริ่มมาเรื่อยๆพี่น้องคะ
พริกไทยผสมกับสารในเวียดนามนะครับ
คนมาเรื่อยๆคนเป็นตาหลายคือกันนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
สกัดว่าถูกมาขึ้น
สาวน้อย
ความกำลังใจนะครับ
เพชรบ้านแพงอีหลาอุ๋งอิ๋งทำการแสดง คนหลายซุหม่อง คือว่าเนาะ
เลยนะครับขวดละ10 บาทแต่วันนี้เราไม่ขายนะครับ
ฟัง
วันนี้เราไม่ ดื่มแล้วดีอกดีใจพรุ่งนี้มะรืนนี้เราถึงจะ หนักกับเครื่องดื่มโสมโอที ที่มีวิตามินประโยชน์ผสมสารสกัดจากโสมดื่มแล้วจะทำให้ร่างกายและชีวาคล่องปลอดโปร่งนะครับเพราะว่าวิตามินบีปกติไปพักออกไขมันในร่างกายก็ทำใจให้ดี มีแต่แนวดีๆได้พี่น้องเนาะนะครับและวันนี้สบู่สมุนไพรอิงออนอยากขาวสวยหนาใสคืออุ๋งอิ๋งนี่ใส่เลยสบู่สมุนไพรอิงออน แม่นปะ ต้องมั่นใจตัวเองสิลูกแม่เพราะว่าต้อง
คนไหลมาแล้วค่ะพี่น้องคะ
จัดสีกัน
<chuckles> คนไหลมาเรื่อยๆ
ลูกสาวข่อยผู้ดีอยากเนาะอยากผู้ดีคืออุ๋งอิ๋ง
ป๊าดแม่พี่น้องเอ้ยย่างต่อแถวกันเลยเด้
ดีคือน้องแป้ง
ไหลมาไหลมาขนาดเลย
ต้องใช้สบู่สมุนไพรอิงออน
คนหลายแท้
ได้จ้ะ
คักหลายคักหลายพี่น้องเอ้ย
จังสี่เราบอกว่า
เข้าได้สองหม่องนะคะทางนี้ก็ได้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็มาได้คือกันนะคะ มาได้ทั่วไปพุ่นน่ะทางนี้ก็มาได้
สี่
ก็หลายคือกัน
45 45นะครับ เปิดแน่ ทีมงานเขาเขียนด้วยกันนะครับในเรื่องของด้วย
สะออนคนค่ะพี่น้องคนหลาย สุดยอดสุดยอดศรีเมืองใหม่อุบลราชธานี
ที่แม่
สุดยอดสุดยอดพี่น้องคะ
ผมที่เกียจใจเลยนะ
อุ้ยคนแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่จำได้จ้า ค่ะ ทักทายกันนะคะสวัสดีค่ะ
เยี่ยมบ้านก็ เกียบ จะได้เส้น
หาแนวกินก่อนแม่เอ้ย
ถ้าบ่ซื้อบ่งามบ่งามดิแม่
คักบ่พี่น้องค่ะ คนสะออนคนบ่คะเอาละพี่น้องค่ะเดี๋ยวคลิปนี้พักไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจั่งพ้อกันในคลิปต่อไป นี่ผู้สาวศรีเมืองใหม่ค่ะ สาวศรีเมืองใหม่นี่ <laughs>
อยากหลายคน
ร้องไห้นั่น
ขอบคุณหลายๆพี่น้องค่ะ อยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ